titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ ในวันเกิดของเสี่ยวจ้าน มีเรื่องเซอร์ไพรส์และเหตุบังเอิญมากมายเกิดขึ้น ชาวเน็ตจำนวนมาก พวกเขาต่างสงสัยว่าทำไมเสี่ยวจ้านถึงได้มีภาพเค้กสองอัน และสถานที่ก็แตกต่างกันอีกด้วย ใน vlog ของเขาที่ถูกปล่อยออกมา เราได้เห็นเซียวจ้านกำลังถือเค้กอยู่ในมือ เขากำลังจะเป่าเค้ก แต่เทียนก็ดับก่อนที่เขาจะเป่า ทุกคนจึงแซวเขา และเขายังได้ชิมเค้กอีกด้วย ในระหว่างนั้น เสียงของทีมงานหลายคนก็ดังขึ้น ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขากำลังฉลองเค้กวันเกิด ร่วมกับทีมงานในกองถ่ายของมังกรหยก แต่ก่อนหน้านี้สตูดิโอของเสี่ยวจ้านได้โพสต์ภาพแรก เพื่ออวยพรวันเกิดให้กับเสี่ยวจ้าน ในภาพทั้งหมด มีภาพที่เสี่ยวจ้านกำลังถือเค้กวันเกิด ภาพของเขาสบายๆมาก เขาสวมเสื้อกล้ามและกางเกงยีน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าไม่ได้เป็นทางการมากนัก อาจเป็นไปได้ว่าเขาจะอยู่ในหมู่คนสนิทมากกว่า เค้กของเขาเป็นรูปแคมปิ้งและแกะหลายสิบตัว บริเวณรอบๆตัวเขามีกระโจมตั้งเต็นท์อยู่หัวมุมด้านบน ชาวเน็ตจึงสงสัยว่าเขามีการฉลองวันเกิดสองครั้ง พวกเขาจึงคิดว่าสถานที่ที่เสี่ยวจ้านฉลองวันเกิดนั้นอยู่ในฟาร์ม และเขาอาจมีการตั้งเต็นท์นอนที่นั่น ดังนั้นพวกเขาจึงเริ่มสืบหาความจริง เราต้องยอมรับว่าแฟนๆของเสี่ยวจ้านนั้นเก่งแค่ไหน ไม่มีอะไรที่พวกเขาทำไม่ได้ ตามข่าวก็คือเสี่ยวจ้านได้เริ่มถ่ายทำหนังเรื่องมังกรหยกในวันที่ 1 กันยายน และเขาต้องไปเรียนขี่ม้าที่ฟาร์มแฮนด์เมดชิงเย่มากกว่า 1 สัปดาห์ในช่วงเดือนสิงหาคม หลังจากที่เสี่ยวจ้านปล่อย vlog ออกมา พวกเขาก็สามารถโยงเรื่องราวเข้าหากันได้ นั่นก็คือ ใน vlog มีภาพของเสี่ยวจ้านปรากฏขึ้นที่ฟาร์ม และฟาร์มนั้นก็คือฟาร์มแฮนด์เมดชิงเย่ พวกเขาได้เปรียบเทียบจุดต่างๆ ที่เสี่ยวจ้านยืน ขณะถ่ายภาพริมหน้าต่างที่เต็มไปด้วยกระจก นอกจากนี้เขายังบอกอีกว่าร้านเบเกอรี่ลัคกี้ไทม์ได้โพสต์ในวันที่ 15 สิงหาคมว่า พวกเขาจะฉลองวันเกิดของเขาที่ฟาร์มชิงเย่ จากนั้นชาวเน็ตก็นำภาพของหวังอี้ป๋อที่เคยโพสต์ไว้ในวันที่ 6 กันยายน และบอกว่าภาพทิวทัศน์รอบตัวเขาเป็นเส้นทางที่จะไปที่ฟาร์มแห่งนี้ ทั้งสองฝั่งเต็มไปด้วยต้นไม้ ดังนั้นพวกเขาจึงคิดว่าหวังอี้ป๋อมาที่ฟาร์มแห่งนี้ในเดือนสิงหาคมอย่างแน่นอน และทั้งสองก็ฉลองวันเกิดด้วยกัน ต่อมาชาวเน็ตอีกคนก็ได้โพสต์ว่า สถานที่ถ่ายทำแคมปิ้งบล็อกบัสเตอร์วันเกิดของเสี่ยวจ้าน ชิงเย่แฮนด์เมดฟาร์มได้รับการอ้างสิทธิ์แล้ว ภาพประกอบก็คือ 1. เป็นภาพที่ทางฟาร์มชิงเย่ได้โพสต์เพื่ออวยพรวันเกิดให้กับเสี่ยวจ้าน มีข้อความว่า ฉันได้อวยพรวันเกิดให้เขาในวันเกิดของเขา ฉันยังได้อบไม้เสียบให้คนอื่นๆอีกด้วย งานฝีมือของเราก็ไม่เลว สุขสันต์วันเกิดจากฟาร์มเล็กๆ 2 เป็นภาพที่สาวสวยริต้าชิงเย่ได้โพสต์และมีข้อความว่าเซียวจ้านมาที่ฟาร์มของเรา ทำไมฉันไม่รู้ ในเดือนสิงหาคม เขามาฝึกเป็นเวลา1สัปดาห์ และฉันก็ไม่ได้ไปที่ฟาร์ม ฉันได้ยินจากเพื่อนในฟาร์มว่ามีดารา แต่พวกเขายังเด็กวัยรุ่นอยู่ ฉันไม่รู้ว่าเป็นใคร พวกเขาบอกฉันว่าเขาหล่อและสุภาพมาก แต่ฉันก็ไม่ได้สนใจ เขาบอกว่าถ้าฉันได้เห็น ฉันจะรู้จักในพริบตา สุดท้ายฉันก็ลืมมันไป แต่จู่ๆก็มีคนเอารูปมาให้ดู แล้วถามว่านี่เป็นฟาร์มของคุณหรือเปล่า ฉันตกใจมาก มันกลับกลายเป็นว่าเป็นเซียวจ้าน และอีก 2-3 ภาพ เป็นภาพของเซียวจ้านฉลองวันเกิดในกองไฟ จากนั้นก็มีผู้คนจำนวนมากที่มาตอบคอมเมนต์ว่า จากคนแรกนะคะ ดูจากบริบทแล้ว อายุค่อนข้างมาก น่าจะเป็นคนงานในฟาร์ม เลยไม่รู้ว่าดาราที่มาที่ฟาร์มของตัวเอง เป็นคนดังแค่ไหน คนที่สองเห็นได้ว่าพวกเขาทั้งสองคนมีความสัมพันธ์ร่วมมือกันที่ดีมาก และพวกเขาก็ยังเด็กอยู่ คนที่สามต้องมีนัดบาร์บีคิวครั้งต่อไปแล้ว คนที่สี่ฉันเดาเอานะว่าร้านแคมปิ้งบอกว่าเขาไปฝึกซ้อมสุดสัปดาห์หนึ่งของเดือนสิงหาคม และพวกเขาก็ไม่ได้อยู่ที่ฟาร์ม แต่ไทม์ไลน์ที่พวกเขากำลังดำเนินการอยู่ตอนนี้ก็คือ วันที่ 14 และ 15 ไม่ใช่วันหยุดสุดสัปดาห์ แต่วันที่ 5 สิงหาคม เป็นวันเสาร์ บางทีร้านแคมปิ้งอาจจะกำลังมีการฝึกซ้อมสุดสัปดาห์นี้ 5 สิงหาคม พวกเขาหายไปหมดในวันนั้น แม้ว่าทางร้านจะจัดส่งเค้กในช่วงกลางเดือนสิงหาคม แต่เป็นไปได้ไหมว่า พวกเขาจะจัดส่งให้ก่อน และจึงโพสต์รูปภาพในภายหลัง เป็นไปได้ไหมที่ทั้งสองจะมีวันเกิดด้วยกัน แค่วันเดียวกันหรอ คนที่ 5 แต่ไม่มีหลักฐานใดๆ เป็นเพียงการคาดเดาเท่านั้น คนที่ 6 เมื่อกี้ฉันไม่ได้สนใจ และเห็นว่าพี่จ้านหายไป แค่ในวันที่ 5 สิงหาคม นั่นก็คือวันศุกร์ และวันที่ 5 ถึงวันที่ 6 เขาก็อยู่ที่ทำงาน คนที่ 7 เป็นวันสุดสัปดาห์ในเดือนสิงหาคม จึงต้องเป็นวันที่ 13 สิงหาคม คนที่ 8 วันที่ 14 และ 15 สิงหาคม จันจันได้หายตัวไป วันที่ 13 สิงหาคม เขาอยู่ที่ทำงาน คนที่ 9 หลังเลิกงานเวลา 20:40 น.มันก็มืดแล้ว หลังจากที่นักเขียนคำโฆษณาลงจากภูเขาแล้ว ก็ยังอยู่ในบ้านตอนกลางวันอีกด้วย เขาตื่นแต่เช้า ตอนที่เขาไปที่ทะเลสาบ ยังใกล้สว่างอยู่เลย และพอเริ่มมืดแล้ว พวกเขาก็ก่อกองไฟในตอนกลางคืน คนที่ 10 เหตุผลก่อนหน้านี้ของทุกคน ดูเหมือนว่าจะถูกต้อง เขาบอกว่ารูปขนมเค้กตรงกลาง ถ่ายเมื่อต้นเดือนสิงหาคม แต่ฟาร์มก็ไม่ได้กล่าวไว้ คนที่ 11 วันเกิดแฟนของเขาก็คือ เดือนสิงหาคม เขามีเวลาเป็นของตัวเองมาก และสามารถใช้เวลาเต็มที่ในการถ่ายทำในมองโกเลียไนได้ ดังนั้นพวกเขาทั้งสองจะฉลองที่ปักกิ่งในเดือนสิงหาคม เพราะปอปอจะเดินทางไปต่างประเทศ เพื่อเข้าร่วมกลุ่มการถ่ายทำหนังเรื่องนางเงือกในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า คนที่ 12 พูดหรือไม่พูดจะสำคัญอะไร สิ่งสำคัญก็คือต้องไปฉลองวันเกิดในเดือนสิงหาคม แล้วใครล่ะที่จะต้องฉลองวันเกิดด้วยกันที่ปักกิ่งในเดือนสิงหาคม คนที่ 13 แล้วทำไมเซียวจ้านถึงฉลองวันเกิดในเดือนสิงหาคม คนที่ 14 เป็นไปได้ไหมที่คนสองคนจะฉลองวันเกิดด้วยกัน คนที่ 15 น่าจะมีดาราสองคนมาที่นี่ด้วยกัน คนที่ 16 ทำไมบางคนถึงฉลองวันเกิดเร็วไปถึง2 เดือน คนที่ 17 เขาฉลองวันเกิดเดือนสิงหาคมจริงๆ คนที่ 18 ฉันศึกษาวล็อกของพี่ชายมาเป็นเวลานานแล้ว ฉันสงสัยว่าพี่ชายของฉันไปถ่ายรูปและบันทึกวิดีโอก่อน แล้วบางทีเขาอาจจะรอจนดึกเพื่อนำเค้กไป เค้กนี้น่าสงสัยมากจริงๆ เค้กที่ส่งมาจากสตูดิโอมีวิดีโอที่ยาวมาก เค้กในเต็นท์มีรูปถ่ายเพียงรูปเดียว และตัวเค้กเองก็มีองค์ประกอบมากเกินไป จนทำให้เราอดไม่ได้ที่จะสงสัย คนที่ 19 แต่ฟาร์มบอกว่าพวกเขาไม่ได้เด็กจนเกินไป คุณช่วยติดตามให้ฉันดูหน่อยได้ไหม คนที่ 20 ตอนนี้เซียวจันมีวันเกิดในเดือนสิงหาคมแล้วหรอ คนที่ 21 ถ้าจะหยิบยกประเด็นสำคัญขึ้นมา เขาเคยฉลองวันเกิดในเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว ฉันจำได้และเป็นวันเกิดของปอปออีกด้วย คนที่ 23 แม้ว่าทางร้านจะจัดส่งเค้กในช่วงกลางเดือนสิงหาคม แต่เป็นไปได้ไหมว่าเขาได้จัดส่งมาก่อน แล้วจึงจะโพสต์รูปภาพในภายหลัง เป็นไปได้ไหมที่ทั้งสองจะมีการจัดวันเกิดด้วยกัน คนที่ 24 ฟาร์มแฮนด์เมดชิงเย่ใช่ไหม คนที่ 25 ใช่ใช่ใช่ เค้กถูกอ้างสิทธิ์แล้ว ร้านเค้กลงภาพเค้กวันที่ 15 สิงหาคม ดังนั้นวันเกิดสามารถฉลองได้เฉพาะในวันที่ 15 สิงหาคมเท่านั้น และไม่กี่วันก่อนหน้านี้ ไม่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ คนที่ 26 น่าจะมีดาราสองคนมาด้วย คนที่ 27 เป็นเพราะฉันไม่ได้สัมผัสกับโลกภายนอกมานานเกินไปหรือเปล่า ตอนนี้การฉลองวันเกิดล่วงหน้า 2 เดือน เป็นแฟชั่นไหม คนที่ 29 เป็นไปได้ไหมที่คนสองคนจะฉลองวันเกิดด้วยกัน คนที่ 30 ฉันว่าสถานที่แห่งนี้ให้ความรู้สึกเป็นสถานที่ที่ดีมากๆอีกด้วย คนที่ 31 ตอนนี้เขาก็ฉลองวันเกิดเดือนสิงหาคมได้แล้ว มันไม่ปกติหรอที่เป็นวันเดียวกัน คนที่ 32 ทำไมต้องไปล่วงหน้า ถ้าปอไม่อยู่ที่นั่น คนที่ 33 เป็นไปได้ไหมที่พี่ชายไปถ่ายรูปบันทึกวิดีโอก่อน แล้วปอก็เอาเค้กมาในตอนเย็น และทั้งสองก็พักในเต็นท์ในตอนกลางคืน ฉันสงสัยจริงๆว่าเค้กมีรูปคนเดียว คนที่ 34 ด้านหลังมีหม้อและกระทะ เหมาะแก่การไปแคมปิ้งอย่างแน่นอน คนที่ 35 วันนั้นพวกเขาคงมีความสุขมากใช่ไหม โพสต์ที่ 2 ทุกคน เหตุใดแขนเสื้อจึงสั้นลง หลังจากข้ามคืน คงไม่ได้ขาดหรือถูกฉีกขาดใช่ไหม นี่มันเป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหม ภาพประกอบก็คือ เป็นภาพที่เซียวจ้านได้โพสต์ภาพวันเกิด อีกภาพเป็นภาพที่แขนเสื้อของเขาถูกเย็บ และอีกภาพเป็นภาพที่เขายืนถ่ายรูป อยู่ริมกระจก มาดูที่คอมเมนต์กันนะคะ คนแรก ชุดสีน้ำตาลนี่เหมือนชุดอยู่บ้านจริงๆ ตื่นเช้ามาก็ถ่ายรูปเลยใช่ไหม คนที่สองอย่าพูดเลย ไม่พูดจริงๆนะ รู้สึกว่ารูปที่สามมีรอยคล้ำอยู่ใต้ตาอยู่บ้างนะ เมื่อคืนจ้านคงนอนไม่พอแน่ๆเลย คนที่สามอย่างที่คาดไว้ มันดูเหมือนชุดนอนเลย คนที่สี่ผมคิดว่ามันไม่ได้ทำให้เสื้อผ้าฉีกขาดนะครับ ผมคิดว่าอาจมีรอยบนหน้าอกของเขา คงจะเผยออกมาให้เราเห็นไม่ได้ ก็เลยยกคอเสื้อขึ้นมาเล็กน้อยก่อนใส่ คนที่ห้าสมเหตุสมผล คนที่หกผมว่าหลังถ่ายรูปในคืนแรกมันโล่งไปนะ แล้วมีคนมาขู่ว่าถ้าไม่เย็บก่อนถ่ายรูปวันนี้ วันนี้จะโดนฉีกเป็นชิ้นๆแน่ๆ คนที่เจ็ดถ้าไม่มีใครปฏิเสธข่าวลือ ผมจะเริ่มเผยแพร่ต่อแล้วนะครับ คนที่ 8 ไปสองรอบได้ไหม ครั้งแรกกินเค้กแคมปิ้ง และรอบที่ 2 ไปถ่ายรูปอีกครั้ง พวกเขากินเค้กร่วมกัน ฉลองวันเกิดในสุดสัปดาห์ในวันที่ 5 สิงหาคม และเพื่อที่จะอวดภาพวันเกิด พวกเขาจึงพาทีมงานถ่ายรูป ด้วยหนวดเคราที่ยาวเท่ากัน ในวันที่ 13 และ 14 สิงหาคม เพื่ออวดภาพวันเกิดโดยไม่ทิ้งร่องรอย มันเป็นเพียงการคาดเดาแบบสุ่มเท่านั้น คนที่ 15 หมูน้อยถูกล้างสมองมา 2 วันแล้ว คนที่ 16 อยากรู้ว่าใครเป็นคนเย็บ สวยดีนะ คนที่ 17 ใช่ใช่ใช่ฉันก็อยากจะชมอยู่เหมือนกัน ฝีมือดีมาก คนที่ 18 แค่เย็บก็รู้ว่าเขาไม่ต้องการให้เราดู แต่นี่คือการเปรียบเทียบระหว่าง before และ after คนที่ 19 ชิ้นที่เย็บไว้ พร้อมให้เราดูแน่นอน แต่อีกภาพที่ยังไม่ได้เย็บก็อดไม่ได้ที่จะอวด หลังจากได้เค้กมา ก็เลยตัดสินใจเอามาโชว์ให้พวกเราดู คนที่ 20 เสื้อผ้าดีๆ แบบนี้จะขาดได้ยังไง คนที่ 21 เขาหยาบคายหรืออีกคนขี้อายเกินไป อาจเป็นไปได้ว่าสมาชิกในครอบครัวหวงเกินไป และไม่ต้องการแสดงให้พวกเราเห็น คนที่ 22 ภาพที่ 3 ดูเหมือนว่าอยู่ในสถานที่ที่นี่เลย คนที่ 23 เขาพกเข็มและด้ายติดตัวไปด้วยหรอ คนที่ 24 เมื่อเดินทางเป็นกลุ่ม และมีสไตลิสต์ไปด้วย ถือเป็นปัญหาเล็กน้อย คนที่ 25 จุดเด่นที่เห็นได้ชัดก็คือ 1. ผมยาวพอๆกัน 2. หนวดเคราก็ยาวพอๆกัน 3. เสื้อกั๊กก็ดูทรงเดียวกัน หรือแบบเดียวกัน แล้วความแตกต่างระหว่างก่อนเข้านอน และหลังเข้านอน คนที่ 26 ถ้าแค่สองคนไปตั้งแคมป์ที่ฟาร์ม แล้วใครจะเย็บเสื้อกั๊กล่ะ หวังอี้ป๋อเย็บไม่ได้แน่นอน ไม่อย่างนั้นตะเข็บจะไม่เรียบนัก จึงมีความเป็นไปได้ทางเดียวเท่านั้นก็คือ จานจาน คนที่ 27 ชีวิตศิลปะและงานฝีมือของเขาเป็นสิ่งที่ดีมาก คนที่ 28 ถ้าตัดเย็บแล้ว ใส่ถ่ายรูปคงจะดูดีกว่านี้ ทำไมต้องใส่เสื้อตัวนี้ไปถ่ายรูปด้วยล่ะ แล้วครูหวังให้เราดูไม่ได้หรอ คนที่ 29 หากคุณป้องกันไม่ได้ เมื่อออกไปข้างนอกก็สมควรที่จะเย็บเพื่อปิดกั้นไว้ คนที่ 30 งานปักนี้ดีจริงๆ คนที่ 31 เขาไม่ต้องการให้พวกเราเห็นอยู่แล้ว โพสต์ที่ 3 มีข้อความว่าเมื่อมีเพื่อนจากฟาร์มมาช่วย เขาก็บังเอิญไปรับใช้ทีมถ่ายทำของพี่จาน รูปภาพที่แชร์กล่าวว่ากางเต็นท์ถ่ายทำเมื่อวันก่อน และทางฟาร์มก็เผยแพร่ภาพเดิม ในเวลา 8:13 นาทีของเมื่อคืน อธิบายว่าเต็นท์ได้รับการตกแต่งในวันที่ 13 สิงหาคม และพี่จ้านก็ไปตั้งแคมป์ในวันที่ 14 สิงหาคม เพื่อถ่ายทำวล็อกภาพยนตร์วันเกิด ไปจนถึงเวลา 8:14 นาทีเพื่อปีนภูเขาในเวลาดังกล่าว และฉลองวันเกิดด้วยการตั้งแคมป์ โพสต์ทั้ง 3-4 โพสต์นี้ เป็นเพียงบางส่วนที่พี่ปานนำมาจากชาวเน็ตเท่านั้นนะคะ ซึ่งเป็นเพียงข้อสงสัยของชาวเน็ต และไทม์ไลน์ที่ชาวเน็ตได้มาบางส่วนเท่านั้น ความจริงจะเป็นอย่างไรนั้น เราก็ไม่สามารถรู้ได้นะคะ และในวันนี้พี่ปานก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ